Yeah. Came at 17. Damn. Give me my money. Give me my money.
วงจรที่แสดงในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือวงจรควบคุมความเร็วมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ หรือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบล็อกการทำงานภายในของมันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็คือเป็น input ไฟฟ้า 3 เฟสเข้ามานะครับ ชุดนี้ก็คือชุด rectifier 3 เฟสนะครับ ก็คือวงจรเรียงกระแส 3 เฟสนั่นเอง ก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนไปนะครับ ก็คือมันจะเป็นวงจร rectifier แบบ1เฟสนะครับ จะมีไดโอดเนี่ย4ตัว แต่พอเป็นไดโอดเป็น 3 เฟสเนี่ยจะเป็นไดโอด6ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บประจุที่เอาไว้ฟิลเตอร์แรงดันนั่นเองนะครับ เพื่อให้แรงดันมันเรียบนะครับ ทีนี้พอแปลงสัญญาณเสร็จตรงนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นไฟฟ้ากระแสตรงที่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น ถ้าอยู่ในอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะเป็น IGBT นะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์ที่เขาแสดงเนี่ย เขาใช้เป็นทรานซิสเตอร์ในการแสดงแทนนะครับ ซึ่งการทำงานของมันเนี่ย มันจะทำงานเป็นคู่นะครับ ก็คือทำงานเฟส1กับ2นะครับ 1 กับ 2เนี่ยจะทำงานคู่กัน กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะไหลจากทรานซิสเตอร์นะครับ เข้าไปที่มอเตอร์ แล้วไหลกลับออกมาที่เฟส2นะครับ โดยที่การทำงานการสลับเฟสแต่ละตัวเนี่ย ก็คือเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับ เป็นชุดนี้ ความถี่ในการสลับก็ขึ้นอยู่กับวงจรควบคุมว่าจะใช้ความถี่มาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการสลับการทำงานเนี่ยก็คือจะต้องสลับการทำงานตาม step นี้นะครับ ก็คือ 1ทำงานกับ2นะครับ แล้วก็2เนี่ย2ชุดบนนะครับ จะทำงานกับ 3 ชุดล่างนะครับ เหมือนการอ้างอิงเฟสแรงดันเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ก็จะทำกับตัวที่1 ทีนี้ output เนี่ยมันก็จะได้ไฟฟ้าเหมือนไฟฟ้า 3 เฟสเลยนะครับ แต่เป็นไฟฟ้า 3 เฟสที่มันสามารถปรับความถี่ได้นะครับ ทีนี้พอมันปรับความถี่ได้เนี่ย มอเตอร์เนี่ยมันก็จะสามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับ เพราะว่าในก่อนหน้าที่เราเรียนในบทที่แล้วนะครับ ที่บอกว่า NS นะครับของมอเตอร์หรือว่า speed ของมันเนี่ยเท่ากับ 120 นะครับ คูณ F นะครับ ส่วนด้วย P นะครับ ก็คือตอนนี้เรามาเปลี่ยนความถี่มันละ คือวงจรนี้มันเป็นวงจรที่สามารถเปลี่ยนแปลงความถี่ได้ ก็คือตัว F เนี่ย ถ้า F มันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ความเร็วมอเตอร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ การต่อใช้งานเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็คือเอาไฟเข้า แล้วก็เอาไฟออกนะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณควบคุมที่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ต่อเป็น ถ้าต่อแบบง่ายๆ คือเป็น R volume ในการที่ปรับความถี่นะครับ หรือควบคุมความถี่จากหน้า panel ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นวงจรควบคุมความเร็วมอเตอร์แบบ DC นะครับ จะอาศัยสัญญาณ PWM นะครับ จากชุด กำเนิดสัญญาณชุดนี้นะครับ ชุดกำเนิดสัญญาณชุดนี้เนี่ย จะจ่ายสัญญาณ PWM ที่สามารถ ปรับ duty cycle ได้นะครับ จากตัวนี้นะ สัญญาณของมันที่ออกมาเนี่ย ก็จะมาเข้าวงจร push pull เพื่อ buffer สัญญาณนะครับ buffer สัญญาณให้ มันมีความแรงมากพอที่จะมาจ่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาใช้ ตัวนี้จะเป็น MOSFET นะครับ การทำงานก็คือเหมือนกับทรานซิสเตอร์ที่เราได้พูดไปก่อนหน้านะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้านะครับ จะมีการ on off ที่เร็วกว่า เนื่องจากว่าตัวนี้ถ้าเรามาจ่ายให้กับมอเตอร์เนี่ย ถ้าเราต้องการ ให้มันทำงานที่ความถี่สูงๆเนี่ยทรานซิสเตอร์อาจจะตอบสนองความถี่ไม่ได้นะครับ เขาเลยมีการใช้ MOSFET นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมี MOSFET 3 ชุด ถ้าเกิดว่าเอาสัญญาณออกจาก ตัว control เนี่ยโดยตรงเนี่ย สัญญาณอาจจะ ไม่แรงพอที่จะขับให้กับ MOSFET 3 ตัวนี้ทำงานได้นะครับ พอ MOSFET ทำงานนะครับ ตัวสัญญาณไฟเนี่ย กระแสไฟฟ้าเนี่ย ก็จะไหลผ่านมอเตอร์นะครับ แล้วก็ไหลผ่าน MOSFET 3 ตัวแล้วก็ลงกาวนั่นเองนะครับ ก็คือวงจรนี้เนี่ยออกแบบสำหรับมอเตอร์ DC ตัวใหญ่ ๆ อย่างสำหรับพวก จักรยานไฟฟ้าหรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ โดยที่ มีตัวนี้นะครับ วงจรตัวนี้ก็คือวงจร regulator ที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นี่เอง แต่ว่าตัวนี้เขาใช้ 7812 ก็คือ output 12 โวลต์นั่นเอง output ตัวนี้เนี่ย ก็จะไปจ่ายให้กับ ชุดควบคุมที่เป็น ICTL 494 นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อน 12 โวลต์อนุกรมกันนะครับ output เนี่ยมันจะได้ไฟที่ 24 โวลต์นะครับ แต่ว่า 24 โวลต์เนี่ยมันเกินที่ IC ตัวนี้จะรับได้นะครับ IC ตัวนี้มันรับที่ ได้ที่ไม่ถึง 24 โวลต์นะครับ เลยต้องมีการ drop แรงดันลงมาโดยใช้ IC regulator ที่เราได้เรียนไปนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ ก็วงจรพวกนี้ก็มีการทำออกมาขายแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับความเร็วรอบมอเตอร์ได้นะครับ ซึ่งพิกัดมอเตอร์เนี่ยก็ควรเลือกให้ตรงกับ วงจรความควบคุมความเร็วนะครับ ว่าต้องการที่กระแสเท่าไหร่ กระแสของวงจรควบคุมความเร็วรอบเนี่ย ควรที่จะมากกว่ากระแสของมอเตอร์นั่นเองนะครับ